สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้นะคะแม่ครูอ้วนนะคะอยากจะมาสื่อความรักนะคะของแม่ไปถึงลูกนะคะและก็ระลึกถึงพระคุณของแม่นะคะที่เลี้ยงดูเรามานะคะ เราไม่ลืมพระคุณแม่เลยนะคะและก็ไม่ใช่แม่เราคนเดียวนะคะที่เราไม่ลืมจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คอยอุ้มชูเรานะคะดูแลเรามาตั้งแต่เล็กๆเราก็จะไม่ลืมท่านขอคารวะบทเพลงนี้ให้กับแม่ๆทุกคนค่ะ อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มา นาทีพระคุณแม่ นี้มากเสียยิ่งกว่าแม่ยอมอุ้มท้องแสนทรมา เมื่อลูกเกิดมาแม่นั้น ยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนไม่ แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบรรปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เหนือเสียน ไวัยผ่านพัน สักวัน คงเปลี่ยนคอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้าแม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดใน อกนั้น กลั่นจน ล้นปรีน้ำนมแม่ นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คน หมื่นล้านทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คน เดียว อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดใน อกนั้น กลั่นจน ล้นปรีน้ำนมแม่ นี้มีค่านับอนันต์ผู้คน หมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คน เดียว ขอ น้อมกราบแม่นะคะ